พระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา พระราชทาน พระราชทรัพย์ ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษา ที่ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 จังหวัดนครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลา และโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย อาทิ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ วีดิทัศน์ เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ดีของนักเรียน พระองค์ทรงทราบดีว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาสในด้านการศึกษา ซึ่งทั้ง 6 โรงเรียนดังกล่าว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เอง พร้อมพระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียน อาทิ โครงการอาชีพอิสระ รวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียน ทรงติดตามผลการศึกษา และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชธิดาทั้งสองพระองค์ ทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ